เราได้รับแจ้งจากลูกค้ามาว่า ตู้ทำน้ำเย็นสแตนเลสตัวนี้ มีการช็อตเสียงดังเกิดขึ้น หลังจากนั้นเวลากรอกน้ำดื่ม น้ำก็มีกลิ่นไหม้มาตลอด ทางเราก็เลยเดินทางมาเช็คอาการคอมเพรสเซอร์ เช็คความเย็นของน้ำว่าเป็นอย่างไร ซึ่งดูจากอาการแล้วคิดว่าต้องยกตู้กลับไปเช็คอย่างละเอียดที่บริษัทของเราอีกที เราได้มีการพูดคุยปรึกษาหารือถึงความต้องการของลูกค้ารายนี้ ลูกค้าต้องการให้เราเสนอราคากลับมาว่าถ้าซ่อมแซมตู้ทำน้ำเย็นกลับมาเป็นปกติ มีรายละเอียดและค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ และให้ทางเราเสนอราคาตู้ทำน้ำเย็นสแตนเลสตัวใหม่เข้าไปเพื่อเปรียบเทียบกัน โดยตู้ทำน้ำเย็นสแตนเลสที่ลูกค้าใช้อยู่นี้ คือตู้ทำน้ำเย็นสแตนเลส 2 หัวก๊อกน้ำเย็น ยี่ห้อ standard ซึ่งทางลูกค้าบอกว่าใช้มานานมากแล้ว สมควรถึงแก่เวลาที่มันจะช็อตและเสียหาย เพราะวางในสถานที่ที่มีอากาศร้อนด้วย ลูกค้าก็เลยให้เราเสนอราคาตู้กดน้ำเย็นสแตนเลส 2 ก๊อก ที่มีน้ำร้อนและน้ำเย็นเข้าไปด้วย เพื่อเปรียบเทียบระหว่างซ่อมตู้เก่าและราคาที่ซื้อตู้ใหม่ ว่าแบบไหนคุ้มค่ามากกว่ากัน เมื่อได้ข้อสรุปจากการพูดคุยกับลูกค้าแล้ว เราจึงทำการเดรนน้ำในแท้งออกให้หมด เพื่อยกตู้ขึ้นรถกลับไปตรวจเช็คอย่างละเอียดว่าต้องซ่อมแซมอะไรบ้าง ใช้งบประมาณเท่าไหร่ เพื่อส่งข้อมูลให้ลูกค้าประเมินต่ออีกที เพิ่มเติมคือเรามีตู้สำรองให้ใช้ระหว่างการซ่อม เพื่อให้ทุกคนดื่มน้ำได้แบบไม่ขาดช่วง ตู้ทำน้ำเย็นสแตนเลส 2 ก๊อก รองรับจำนวนคนได้ประมาณ 40 คน แท้งภายในไม่มีรอยเชื่อมตะกั่ว ใช้ก๊อกน้ำตุ๊กตาทองเหลืองชุบโครเมียม มีตัวดักตะกอนภายในแท้ง เพื่อป้องกันตะกอนและฝุ่นที่เกิดจากสิ่งแวดล้อม ไม่ให้ไหลลงไปในรูก๊อกน้ำ ฐานล่างหุ้มด้วยสแตนเลสล้วนแบบหนา พร้อมแกนล้อเหล็ก4ล้อ ทำให้สะดวกต่อการดูแลหรือเคลื่อนย้าย ถ้าเลือกแบบมีน้ำร้อนด้วย แท้งน้ำร้อนจะมีปริมาณ 4 ลิตร ส่วนใหญ่ตู้น้ำแบบสแตนเลสจะนิยมติดตั้งในโรงงานโรงเรียนมากกว่าในออฟฟิศหรือสำนักงาน ที่มักตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์ที่มีความโมเดิร์นทันสมัย ราคาตู้ทำน้ำเย็นสแตนเลส 2 ก๊อกแบบน้ำเย็นอย่างเดียว จะอยู่ที่ 14,200 บาท แต่ถ้าเลือกแบบน้ำเย็น 1 ก๊อก น้ำร้อน 1 ก๊อก ราคาจะอยู่ที่ 16,200 บาท ซึ่งราคาตรงนี้เป็นราคาล่าสุดอัปเดตเมื่อวันที่ 31 สิงหาคม ปี 566 โดยราคาทั้งสองรุ่นต่างกันประมาณ 2,300 บาท เราจะแปะลิงก์สินค้าให้ทุกท่านเข้าชมรายละเอียดตรง description ใต้คลิปวิดีโอ ราคาในเว็บไซต์เราจะมีการอัปเดตให้เป็นปัจจุบันมากที่สุด หากสนใจสั่งซื้อสามารถทักแชทตามลิงก์ที่เราทิ้งไว้ด้านล่างได้เลย ขอเชิญทุกคนเข้าชมเว็บไซต์ siamcoolermart.com มีราคาสินค้าแสดงอย่างชัดเจน พร้อมบริการครบวงจร ไม่ว่าจะเปลี่ยนไส้กรองน้ำ สารกรองน้ำ ล้างทำความสะอาดแท้งน้ำ และอื่นๆ มีผลงานจริงหน้างานให้ทุกท่านชมเพื่อความสบายใจว่าเราไม่หลอกลวงใคร ไม่ว่าจะเป็นตลาดหลักทรัพย์ SC Asset Robinson King Power และยังมีลูกค้ามากกว่า 6,000 ราย ซึ่งเป็นลูกค้าที่เราดูแลอย่างใส่ใจ ในเว็บไซต์เรามีบทความให้สาระความรู้อัปเดตเรื่อยๆอยู่เสมอ ติดต่อเราได้ตามหน้าจอที่แสดงผลไว้ให้ได้เลย